เดี๋ยวเรามาต่อกันในเบรกนี้นะครับผมกะจะ ให้เป็นเบรกสุดท้ายนะฮะสำหรับรูปด้าน ที่1นะครับผมอ่ะก่อนอื่นน้องๆไปเปิด แบบฝึกหัดตอนนี้นะครับตอนที่ 3.5 การเขียนแบบบ้านชั้นบน คือตอนนี้ใครที่มีชุดวิดีโอการเรียนการสอนอยู่เปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับจะมี shop drawing ของตัวเนี้ยนี่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ คือเราต้องใช้ shop drawing ตัวนี้ที่เราทำไว้ในตอนที่ 3.5 เนี่ย นะครับ เอาเข้ามาใช้งานอ่ะโอเคผมเปิดขึ้นมานะฮะก็ คุมตัวงานนะครับผม คุมตัวงาน นะครับผม Ctrl C นะครับไปที่รูปด้าน นะครับสักครู่ ไฟล์มันจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะฮะมาที่ตรงนี้นะครับอ่ะ Ctrl V นะครับวางไว้ก่อน Ctrl V วางไว้ สักประมาณนี้แล้วกันนะครับวางไว้คืออันนี้มันเข้าสเกลแล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะครับสักครู่นะครับ วางเสร็จปุ๊บโปรแกรมมันก็จะเอารายละเอียดของ Shop Drawing เนี่ยไอตัวมันจะมีในส่วนของ ประตูนะครับ ระแนงกันแดดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ น่าจะมี ตัวราวกันตกนะเนี่ยฮะชุดนี้โอเคผมวางไว้อ่ะ ขยับเข้ามาอีกสักนิดหนึ่งเลยกันมันไกลเกินไปนะ ไกลไปนิดนึง โอเคสักประมาณนี้ สัมผัสได้ถึง ความหนักอึ้งเลยอ่ะมาดูกันก่อนนะครับผมอธิบายให้ฟังนิดนึงในส่วนของ จุดนี้นะครับเนี่ยฮะดูแผงกันแดด2อันนี้ต้องเอาแผงกันแดด2มาใส่ที่ตำแหน่งนี้นะครับแต่ทีนี้จุดที่เอามาใส่ถ้าเรามาวางลงเดี๋ยวน้องๆจะเห็นนะไปดูก่อนนะครับแผงกันแดด2แผงกันแดด2นะครับอันนี้จะเป็นแผงกันแดด2เนี่ยนะครับ ตัวแผงกันแดด2ถ้าเอามาใส่นะครับจะเกิดอะไรขึ้นทีนี้ดูก่อนนิดนึงว่าแผงกันแดด2จากตำแหน่งตรงนี้เนี่ยนะฮะ ทีนี้ระบุว่าเป็นแผงกันแดด2นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกน้องๆนะอยากให้น้องๆดูนะครับ จุดที่จะต้องใส่จริงๆอันนี้คือแผงกันแดด5นะครับให้อ้างอิงแบบแปลนที่ผมใส่เข้ามาเพราะว่าแผงกันแดด5เนี่ยอันนี้ผมเช็คแล้วว่ามันเป็น number 5ไม่ใช่ number 2นะครับตรงตำแหน่งนี้ เช็คจากอะไรเช็คจากตำแหน่งของเสาที่มีอยู่ตรงนี้นะครับกับตรงนี้นี่นะครับมันเป็น 1.85 ทีนี้เราไปดูนะครับแผงกันแดด5กับแผงกันแดด2มันมีรายละเอียดต่างกันพอสมควรนะดูนะครับแผงกันแดด2เนี่ยมี 1.9 เห็นไหมฮะ 1.9 นี่นะครับถ้าเป็นแผงกันแดด5เนี่ยนะครับ แผงกันแดด5ก็จะเป็นตัวนี้นี่นะฮะ นี่นะครับผมก็คือ 1.85 นั่นเองก็คือตรงนี้นะครับผมอ่ะ ไปดูซิว่าจริงๆแล้วมันใส่เป็นอะไรก็น้องๆดูระยะจากตรงนี้นะครับตัวแผงกันแดดเนี่ยมันจะว่ากันที่ ขอบของเสา ตรงนี้เสาตัวที่เสาจุด2นี่นะฮะเนี่ยฮะ 1.80 อ่ะ 1.80 นะครับไปดูกัน 1.80 นะครับเห็นไหมฮะอันนี้เป็นแผงกันแดด2เขาบอกนะครับ เดี๋ยวมาดูนิดนึงตรงนี้นะครับเป็นแผง กันแดด5นะครับผมอ่ะไปดูนะ 1.80 นะครับผม ตัวนี้5 1.8 1.85นี่นะครับ มีอะไรอีกที่เป็น1 จุดไม่มีครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนี่นะครับ 1.85 นี่ฮะ อันเนี้ยถ้าดูใน ระยะนะครับขนาดที่เช็คก็คือตรงตำแหน่งนี้นะ นี่ครับมันมีให้อยู่แล้วนี่ฮะเห็นไหม 1.85 นี่นะครับ ทีนี้น้องๆมาดูตรง คืออยากจะให้เห็นแนว ในแบบของเขาเนี่ยนะครับอันนี้คือแบบประมาณนี้นะนี่นะครับ เวลาใส่เข้าไปก็จะเป็นตำแหน่งเนี้ย เห็นไหม 1.85 เนี่ยเหมือนกัน นะครับจริงๆก็เหมือนกันนี่นะฮะประมาณนี้ โอเค นะครับดังนั้นตัวนี้ต้องเป็นแผงกันแดด5แน่นอนนะครับ ผมจะมาวางเลยอันนี้มันจะเหลื่อมตรงในส่วนของเสาเนี่ยอันนี้จากจุดนี้มาถึงจุดมาถึงจุดนี้ดูในแปลนนิดนึงแปลนผมมีมาอยู่นะครับนี่ฮะ นี่นะครับแปลนก็คือตรง step นี้ถ้าวัดจากตรงนี้นะครับวัดจากขอบตรงนี้นี่นะครับ ขอบนี้เลยนะมาถึงตรงนี้เลยนะครับจะได้เท่ากับ 1.85 นี่นะครับ โอเคอันนี้คือเอาเหลี่ยมเสานะเอาเหลี่ยมเสาโชว์ตรงนี้ นะครับเอาเหลี่ยมเสาโชว์ของตรงนี้นี่นะครับอ่ะ ไปดูกันผมก็จะเอามาใส่เลยนะครับฟืบ ก็ใช้ตัวนี้นะฮะนี่ เลื่อนมองมาแบบนี้ คลิกไปคุมเลยนะครับแฟบ Copy ครับลากออกมา คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับเลือกคุม ปังก็ให้แล้วก็ ผมกดกรุ๊ปนะจริงๆถ้ากดกรุ๊ป หลายส่วนมันยังไม่ได้ทำกรุ๊ปอ่ะอันนี้ผมทำกรุ๊ปไปนะครับตรงนี้นะฮะ โอเคผมเอาไปวางเลยนะครับเอาไปวางมันยังใช้ไม่ได้หรอกแต่จะวางเทียบให้น้องๆเห็นก่อนนะครับผมเอาจากตรงนี้มาแล้วก็เอามาวาง ผมจะใส่เข้าไปตรงตำแหน่งนี้ฮะเนี่ยตำแหน่งนี้ที่จะวางก็คือ อันนี้มันจะอยู่ตรงถ้าดูนะตรงนี้นะครับ มันจะชิดมันจะวางมันจะถูกวางตรง step พื้นของตัวพื้นบ้าน นี่นะครับ step พื้นของตัวพื้นบ้านของตัวนี้ จริงๆแล้วถ้า step พื้นของตัวพื้นบ้าน คือตัวเสาโชว์ไอ้ตัวเสาโชว์ที่น้องๆเห็นเนี่ยนะฮะตัวเสาโชว์ที่เห็นไม่ใช่เสาโชว์สิเสาบ้านที่เห็นเนี่ยมันจะยื่นออกมามันจะยื่นออกมาเมื่อวางนะครับโดยส่วนใหญ่เดี๋ยวผมวางตรงนี้ไว้ก่อนผมวางตรงนี้ไว้ก่อน นะครับกด F8 ก่อน นะครับกด F8 แป๊บหนึ่งปุ๊บ คืออยากจะให้เห็นชัดๆก่อน ถ้าน้องๆดูตรงแผงกันแดด อันนี้คือชุดแผงกันแดดนะครับ แผงกันแดด ตัวนี้ตรงจุดนี้นะครับ อันนี้คือราวกันตก ราวกันตกมันจะอยู่ตรงระดับของตัวนี้นะครับ ราวกันตกจะอยู่ในส่วนของระดับของตัวนี้ ดังนั้นถ้าวางตัวนี้ไว้นะ ถ้าวางตรงไอ้ตัวนี้ไว้ในระดับเดียวกับราวกันตก มันจะต้องมีขอบนะครับ มันจะต้องมีเหมือนกับขอบของตัวนี้นะครับ ขึ้นมาอีก10 เซนเนี่ยนะฮะ จะเป็นแบบนี้ ดูแบบนี้นะครับ นี่ ถ้าสมมติว่าผมเอาตัวงานมาวางนะครับ เดี๋ยวจะเห็นว่าราวระเบียงเนี่ย มันจะวางอยู่ตรงแนวของตัวนี้ ผมอยากจะตัดตรงนี้ให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวนะครับ แนวของจุดที่จะวางก็คือเนี่ยมันจะวางลงตรง step ของตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ตรงช่วงนี้อ่ะผมเอาตัวนี้ออกก่อนเลยนะครับ ทีนี้ออกไป เอามาให้เห็นก่อนนะ นี่นะครับ ใส่เข้ามานี่ฮะ จุดจริง ๆ มันจะวางลงตรงตำแหน่งนี้ ตรงขอบเสานี้นะครับ จะวางลงตรงตำแหน่งนี้ นี่ มันจะวางลงตรงตำแหน่งนี้นะฮะ นี่นะครับ แล้วมันก็จะมีเหลื่อมอยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่งคือดูตามแนวนี้ ดูตามแบบเขาเนี่ยครับ มันจะมีเหลื่อมตรงนี้อยู่หน่อยหนึ่งจากนั้นก็จะมีการสร้างรายละเอียดขึ้นมาปิด คือมันจะมีความสูงของตัวเนี้ยจากจุดเนี้ยนะประมาณ20ประมาณนี้ครับ จากตรงนี้ไป ก็คือจากวงกบตรงนี้ขึ้นมา สูงมาในแนวนี้เนี่ยนะฮะเนี่ยฮะจุด22เนี่ยประมาณนี้ ตัวเนี้ยถูกดันขึ้นมานะครับ ตัวนี้มันก็เหมือนกับลอยมันจะลอยขึ้นมาจากพื้น อาจจะลอยขึ้นมาจากพื้นก็ได้ หรือมีรายละเอียดอื่นๆเข้ามารองรับมันก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เองแบบเนี้ยมันจะต้องมีอีก10 เซนมารับเขาอ่ะไม่เป็นไร อันนี้ผมวางให้เห็นก่อนนะ เป็นแนวนี้ก่อนนะครับ ผมคลิกไปที่ตัวงานนะครับ ผมจะเอาขึ้นไปที่นี่นะครับ กด F8 ก่อนจุดหนึ่งก่อน จุดหนึ่งนี่นะครับ ก็คือสังเกตว่ามันจะลอยอยู่ตรงนี้ก่อนนี่นะครับมันจะลอยอยู่ตรงนี้ก่อนโอเค ตรงนี้เดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ก่อนปุ๊บดึงกลับมา ไม่สิ อันนี้เป็นเสาโชว์ อันนี้เป็นเสาโชว์ของตัวนี้นะครับ ตัวเสาตัวนี้ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ เสาหลักมันจะมองไม่เห็น นี่นะครับ ไม่ใช่สิ โอเค นี่นะฮะ เสาหลักมันอยู่แบบนี้ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้มาเคลียร์กันต่อ ตรงตำแหน่งนี้ผมใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปแล้ว ทีนี้น้องๆจะเห็นช่วงนี้ ตรงช่วงนี้ครับนี่ฮะ เส้นนี้ที่ผมจะตัดออกนะครับ ผมจะตัดออก อ่ะ ผมดู ผมจะตัดแบบนี้เลยนะครับ ผมจะไปที่คำสั่งผมจะไปสร้างคำสั่งลายแล้วผมก็จะตัดเลย ไปที่นี่นะฮะ สร้างคำสั่งลายก็มาจากตำแหน่งนี้นะ นี่นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากมาถึงแนวนี้ครับ นี่นะครับ ปังแล้วกด Escape ออกไป ผมก็จะเลือกที่เส้นนี้นะครับ1เส้นนะครับ จากนั้นก็ไปที่คำสั่งกรุ๊ป ผมจะ move แบบกำหนดค่า ผมจะลากมาแบบนี้ก่อนนะครับ นี่นะฮะผมจะเอามาจากตรงนี้ก็จะใส่ค่านะครับ5แล้วกัน5เนี่ยก็จะมาที่ step นี้นี่ครับคือเส้นที่ผมจะใช้อ้างอิงผมเปิดปิดโหมดแสดงผลของกรุ๊ปก่อน นะครับ ผมก็ไปที่ trim คลิกตรง
สนใจซื้อคอร์สเรียนแบบเรียนตามวิดีโอนะครับผมเพื่อนๆท่านใดที่ใช้งานในส่วนของ Lazada อยู่ก็เข้ามาที่หน้าต่างเข้ามาที่เว็บของ Lazada นะครับแล้วก็คลิกไปที่ ค้นหานะครับ อาจจะพิมพ์คำว่าชุดเรียนเขียนแบบ AutoCAD นะครับ แล้วก็ไปที่ค้นหา นะครับ แล้วก็สามารถจะเข้ามาที่ คอร์สเรียนตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ คลิกเข้าไปก่อนหนึ่งครั้ง จากนั้นก็เข้าไปดูนะครับสินค้าทั้งหมดของร้านได้นะครับ กดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็กดที่สินค้าทั้งหมด นะครับ แล้วก็ลองเลือกดูว่าสนใจเป็นคอร์สเรียนตัวไหน ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราสนใจคอร์สเรียน AutoCAD 2020 หรือ 2000 อื่นๆนะครับ อันนี้ก็คลิกเข้าไปที่ในส่วนของ คอร์สเรียนนั้นนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับไปดูตัวอย่างวิดีโอการเรียนการสอนก่อนเมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ เลื่อนเมาส์ลงมา Copy link ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ Copy link ตรงนี้ไปเอาไปวางไว้ในช่องของ YouTube จะมีวิดีโอให้เราสามารถดูได้ก่อนว่า วิดีโอการสอนเนี่ยเราถูกใจไหมเราชอบไหมถ้าชอบค่อยสั่ง สามารถ ดูหลายวิดีโอก่อนได้เลยนะครับ ก่อนที่สั่งเข้ามานะครับผมใน Shopee ก็เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆน้องๆเข้ามาใช้งานในส่วนของ Shopee ก็นะครับค้นหาชุดเรียนเขียนแบบ AutoCAD จากนั้นก็กดค้นหา ก็จะเจอสินค้านะครับใน Shopee ก็คลิกเข้าไปก่อน นะครับ หรือจะเข้าไปดูในส่วนของ ร้านค้านะครับ แล้วก็กดดูสินค้าทั้งหมดแบบนี้ก็ได้นะครับ เข้ามาแล้วเราก็ลองเลือกดูว่าเราชอบสินค้าตัวไหนนะครับ อย่างเช่น AutoCAD 2018 2D เราก็กดเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปดูตัวอย่างวิดีโอการเรียนการสอนก็ Copy ตัวนี้นะครับ เข้าไปดูนะครับผม ทั้งในส่วนของ Lazada แล้วก็ในร้านใน Shopee ด้วยฝากเพื่อนๆน้องๆนะครับ คนใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับผม สวัสดีครับ
trim step นี้1คลิกขวาแล้วก็ตัดเลยครับ เห็นไหมฮะ จะเป็นรูปแบบแบบนี้ออกมา นี่นะครับ จะได้เป็นแนวนี้ออกมาเลย ผมก็ต่อเส้นตรงนี้เข้าไป นี่นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นผมก็เปิดกรุ๊ปใหม่ ชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้ พอเราเอากลับยัดเข้ามา มันก็จะไม่เหลื่อมตรงขอบของตรงนี้ใช่ไหม นี่นะครับ โอเค จุดหนึ่ง เอ้า ไม่ใช่สิจุดหนึ่งได้ไงวะ เดี๋ยวผม กรุ๊ปทับอีกรอบหนึ่งก่อนนี่นะครับ move นะครับ5นะครับ นะฮะโอเคไหมเห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ step ตัวนี้ออกมา ถัดมานะครับ ตรงเดี๋ยวผมเก็บตรงเสาตรงนี้นิดนึง มันจะมี ระดับของเสาอยู่ ขอตัดเลยดีกว่า trim คลิกขวานะครับ ตัดเลย โอเคนี่นะครับ จากนั้น เมื่อใส่ตัวนี้เข้าไปตัวนี้จะเป็นราวกันตกราวกันตกของตัวนี้ที่ระบุในนี้นะครับเป็นราวแผงราวกันตกเนี่ย3จริงๆไม่ใช่3นะมาดูนะครับ นี่นะครับตรงนี้เป็น4นะฮะตัวที่4อ่ะเอา4มาใส่เลยนะครับ ใครที่ตามมาอยู่ก็คงจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าผมให้ดูใน shop แล้วว่ามันไม่ใช่3เป็น4นะครับ ซูมขึ้นมานะอันนี้3อันนี้จะเป็น4นี่นะฮะตรงนี้นะครับชุดนี้นะครับ คุมไปหมดเลยแป่งเข้าไปให้ก๊อปปี้ออกมาก่อน นี่นะครับ คุมอีกรอบนึง นะครับเอาไปใส่เลยตรงตำแหน่งนี้ ก๊อปปี้ดีกว่า จุดข้างล่างนะครับ นี่นะฮะตามแนวนี้ นี่ นี่ นะครับก็จะมี ตัวนี้ หมดหรือยังอ้าวยังไม่หมดเหรอ โอเคเรียบร้อยนะครับเจอแบบนี้ฮะนี่ โอเคไหม นะครับก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ก่อนราวกันตกต้องใส่ไปก่อนนะครับส่วนประตูเดี๋ยวเราจะมาตัดทีหลังนะประตูเราจะมาตัดทีหลังนะประตูมันจะวางอยู่ตรง step ด้านบนนะครับ โอเคผมใส่ตัวนี้เข้าไปนะทีนี้ก็จะมีในส่วนของประตู 2ครับอันนี้ระบุว่าเป็นประตู2ประตู2เราดูตามแบบก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ระบุว่าเป็นประตู2บานเฟียมมันเป็นประตูแบบสไลด์3สไลด์2 fix 1เนี่ยเป็นทรงนี้ไปดูกันนะครับประตู2จะมี drawing shop drawing ให้อยู่ นี่นะครับประตู2ก็คือตัวนี้นี่นะครับผมก็เหมือนเดิมครับคุม copy ออกไป วางแป่งก็ให้นะครับ ผมคุมทั้งหมดนะผมให้เป็นกรุ๊ปไปก่อนนะครับ ประตู2ที่จะวางไปดูกันนะครับผมคลิกที่ตรงนี้ ผม copy ไปก่อนจะได้แก้ไขได้ง่ายมาดูนะครับ ตำแหน่งที่จะวางนะครับมันก็จะวางตรงเสา คือแนวของเสาเนี่ยอันนี้คือเสานะครับ เสาจริงก็จะเป็นตรงนี้ฮะตำแหน่งนี้ฮะ นี่ฮะมันจะวางอยู่ตรงประมาณนี้กด S ออกไป นะครับ นี่ครับชุดนี้ก็จะอยู่ตรงแนวเสานี่ประมาณนี้มันก็อาจจะมีนิดหน่อยนะฮะของตัวตำแหน่งนะครับนี่นะฮะก็จะอยู่ตรงจุดนี้ นะครับประมาณนี้โอเคทีนี้ส่วนที่ ไม่เอาคือตรงไหนมันก็จะมีตั้งแต่ในส่วนของ ตัวราวระเบียงที่จะต้องมองไม่เห็นคือมุมมองมันต้องมองไม่เห็นผมจะเปลี่ยนสีนะจะได้ไม่งงเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ตีสี่เหลี่ยมตีกรอบไว้ให้น้องๆเห็นก่อนตรงจุดนี้ตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไปคือจุดที่จะมองเห็นนี่นะครับจุดที่จะมองเห็นนะก็จะเอามาถึงแค่แนวของตัว จุดนี้นี่นะครับคือจุดที่จะมองเห็น เดี๋ยวนะเขาดูก่อน นี่นะครับคือจุดนี้ โอเคจากนั้นผมก็ไปที่ตัวงานแล้วก็คลิกที่เส้นสีเขียวตัวนี้นะครับแล้วก็เอาขึ้นไปข้างบน นี่นะครับป้อนค่านะครับเอาขึ้นมาสักประมาณ6ก็ได้อ่ะ6นะจำช่วยกัน6นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ จากนั้นที่เหลือตัดออกไปหมดยกเว้นที่อยู่ภายในตัวสีเขียวจะเก็บไว้ให้เห็นนะครับก็ไปที่ปิดโหมดแสดงผลของกรุ๊ปก่อน ผมก็มาที่เส้นนี้เลยนี่นะครับนี่ ก็จะมีขอบเขตตรงนี้อยู่อ่ะตัดเลยนะครับไปที่ trim คลิกที่เส้นนี้นะครับผมคลิกขวาตัดเลยนะครับแฟบลงมานะฮะ โอเคเส้น ที่เหลือโอเคตัดต่อ นะครับน่าจะประมาณนี้สักครู่อันนี้โปรแกรมก็จะไล่ตัดคลิกออกไปตัวนี้ก็ลบออกไปเลยนะครับไม่เกี่ยว delete ไป นี่เลย delete เลยนี่นะครับ ผมก็คลิกไปที่ตรงนี้ delete เลยครับแป่งเรียบร้อยต้องเอาเส้นสีเขียวออกก่อน นะครับต้องเอาเส้นสีเขียวออกก่อนไม่งั้นมันจะมีปัญหาคุ้มอันนี้เราดูใหม่นะครับลองเปิดโหมดกรุ๊ป นะครับก็จะเป็นชุดนี้ก่อนแบบนี้เดี๋ยวค่อยตัดส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องมันจะมีบางตัวที่ต้องตัดออกไป ไปที่ตัวงานนะครับแล้วก็ move ลงมา6นะฮะ6 6 enter ไปโอเคมันก็จะลงมาเห็นไหมฮะตัวนี้ก็จะลงมาที่ step นี้พอดีเลยก็จะเห็นเป็นแนวประตูเนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นแนวประตูนะครับมันก็จะสไลด์ นะครับซึ่งแนวเสาไอเสา15 เซนเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับอ่ะผมจะตัดจุดนี้ที่ไม่เกี่ยวข้องไปก่อนผมขอปิดโหมดกรุ๊ปก่อนนะนี่นะครับ เอาออกจากแนวเสานี่เลย delete ออกไปนะครับตัวนี้ก็ trim ไปเลยนี่นะครับ โอเค อันนี้ก็ เอาออกนะอันนี้ผมก็เอาออกก่อนตัวเส้นนี้ผมไม่เอานี่นะครับลบออกไป ตัวนี้ก็ตัวนี้เอาเฉพาะชุดนี้ ตัวนี้ trim ดีกว่า trim ออกไปเลยดีกว่า trim นะครับ trim แป่งนะครับโอเคอันนี้ไม่เอา นี่ไม่เอา นะครับ ไม่เอาเดี๋ยวนะ น่าจะโอเคถูกแล้วล่ะ ตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ด้วย นี่นะครับผมประมาณนี้ ลบ ทิ้งไป อ๋อมีอีกหนึ่งจุดอ่ะนิดนึงนิดนึงนิดนึง นี่นะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่นะเรียบร้อยเห็นไหมครับก็จะได้เสร็จตรงนี้ขึ้นมาเปิดโหมดตรงนี้ก่อนนี่นะครับ อ่ะเอาตัวนี้มาวางก่อน อย่าพึ่งสิ ตัวนี้ นี่ตัวนี้นะฮะตัวที่จะเอาเข้ามาใส่ ทำไมตัวนี้มันไม่ได้ติดเดี๋ยวนะตัวนี้กัน ฟึบ นี่ชุดนี้นะครับชุดนี้ก่อน รู้สึกว่าเดี๋ยวนะ อ๋อมันมีบางตัวที่ไม่นี่ผมคุมตัวนี้ไปก่อนนี่นะครับ ไม่ได้ติดทั้งหมด นี่นะฮะมันไม่ได้ติดทั้งหมดก็เดี๋ยวผมเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับชุดนี้ก่อนเอาไปกรุ๊ปไว้อีกรอบหนึ่ง นี่นะครับแล้วก็คลิกที่ตัวนี้ ผมย้ายนะครับผม mirror นะผมจะ mirror มันพลิกกลับเลยไปที่ mirror นะครับนี่นะฮะแต่ที่จุดนี้ เลื่อนเมาส์เข้ามาคลิกซ้ายกดปุ่ม no ชิ้นงานก็จะถูก mirror กลับไปในทิศทางนี้เลย นี่นะครับเรียบร้อยเห็นไหมฮะ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะพยายามจะให้เวลามันกระชับนิดนึงนะครับผม เอานะเดี๋ยว ตอนถัดไปน่าจะต้องจบนะครับตอนถัดไปน่าจะต้องจบมันจะมีรายละเอียดการเก็บตรงนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเราเบรกกันก่อนเนาะเดี๋ยวตอนถัดไปมาดูกันอีกทีนึงนะครับผมใครที่สนใจจะเรียนในส่วนของคอร์สเรียนออนไลน์ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ 0985098861 หรือใครสนใจจะสั่งซื้อเป็นชุดวิดีโอการเรียนการสอนก็เข้าไปดูใน LAZADA ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกัน เบรกหน้ารับรองว่าเป็นเบรกสุดท้ายจริงๆนะครับผมสวัสดีครับ
ใจซื้อคอร์สเรียนแบบเรียนตามวิดีโอนะครับผมเพื่อนๆท่านใดที่ใช้งานในส่วนของ Lazada อยู่ก็เข้ามาที่หน้าต่างเข้ามาที่เว็บของ Lazada นะครับเราก็คลิกไปที่ ค้นหานะครับอาจจะพิมพ์คำว่าชุดเรียนเขียนแบบ AutoCAD นะครับแล้วก็ไปที่ค้นหา นะครับแล้วก็สามารถจะเข้ามาที่ คอร์สเรียนตัวไหนก่อนก็ได้นะครับคลิกเข้าไปก่อนหนึ่งครั้งจากนั้นก็เข้าไปดูนะครับสินค้าทั้งหมดของร้านได้นะครับกดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็กดที่สินค้าทั้งหมด นะครับ แล้วก็ลองเลือกดูว่าสนใจเป็นคอร์สเรียนตัวไหนยกตัวอย่างเช่นถ้าเราสนใจคอร์สเรียน AutoCAD 2020 หรือ 2000 อื่นๆนะครับอันนี้ก็คลิกเข้าไปที่ในส่วนของ คอร์สเรียนนั้นนะครับแล้วอย่าลืมนะครับไปดูตัวอย่างวิดีโอการเรียนการสอนก่อนเมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับเลื่อนเมาส์ลงมา Copy link ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ Copy link ตรงนี้ไปเอาไปวางไว้ในช่องของ YouTube จะมีวิดีโอให้เราสามารถดูได้ก่อนว่า วิดีโอการสอนเนี่ยเราถูกใจไหมเราชอบไหมถ้าชอบค่อยสั่งสามารถ ดูหลายวิดีโอก่อนได้เลยนะครับก่อนที่สั่งเข้ามานะครับผมใน Shopee ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆน้องๆเข้ามาใช้งานในส่วนของ Shopee ก็นะครับค้นหาชุดเรียนเขียนแบบ AutoCAD จากนั้นก็กดค้นหาก็จะเจอสินค้านะครับใน Shopee ก็คลิกเข้าไปก่อน นะครับหรือจะเข้าไปดูในส่วนของ ร้านค้านะครับแล้วก็กดดูสินค้าทั้งหมดแบบนี้ก็ได้นะครับเข้ามาแล้วเราก็ลองเลือกดูว่าเราชอบสินค้าตัวไหนนะครับอย่างเช่น AutoCAD 2018 2D เราก็กดเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เข้าไปดูตัวอย่างวิดีโอการเรียนการสอนก็ Copy ตัวนี้นะครับเข้าไปดูนะครับผมทั้งในส่วนของ Lazada แล้วก็ในร้านใน Shopee ด้วยฝากเพื่อนๆน้องๆนะครับใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับผมสวัสดีครับ